ไปดีครับผู้ชมอันมือนี้คำเมืองจะมาอันเราเรื่องประสบก,การณ์ห้องเกลือดำอันอ,อุปรกรณ์ห้องเขาท่านจะมีอันมั่งหนาวอัน,นอันนี้เป็นเปตาดินเนาะล้วกาหมีเกลือข้าวเกลือข้าวละกลาหมีเกลือเกลือดำเนาะอันนี้นี่จะเป็นเกลือดำหิมะลาย อันนี้นี่รับข,ข้าพเจ้าเลยเกะก่อนแล้วเนาะเลไข่ก่อนแล้ว,นะลวนะจะเป็นเกล็ดดำที่มาไหลานะนั้นอานเกล็ดดำตัวนี้นี่จะสร้างมาจากอันต่างประเทศเนาะเป็นเป็นข้องอันประเทศไม่ยากเพื่อนวะ บ้าน,น,นเราเราฝันตัวนี้จะเป็นเกลือดำอแล้วตัวนี้จะเป็นเกลือชมพูเกลือชมพูเกลือชม,มพูนี่จะใส่ผงแตมหนน่ารกระไรนาออันสำหรับเกลือดำที่ว่าเราจะเอามาฮักตาาลกมันต้องมีค่าพีเอพีเอนี H ่สิบเอ็ดห้า e สิบช่อง อันมีมีความเป็นดางนี่นะ150ช่องอย่างที่ว่าใดๆเนาะอันห้ามกายของคนเหล่านี้จะมีอันความเป็นดางประมาณ75แปดประมาณนี้เนาะ <hum ult isation> มันมันมีขนมจี่มากสถิตมากเลยอันนี้แมนแมนแม,น,มนน้ำน้ำละล้าเนาะหรือว่าน้ำเปล่ากแหละน้ำละลาอัน นำนี้เปรี้ยบเปี้ยบเสมืเอมมมเดือดข้าเหนาะวกำลังจะมาเหร็จขาเดือเราจะมาสาธิตให้เบดงว่าระว,วางเกลือดำและเกลือข้าวั้มันมีความแตกต่างกัน,นอย่างไรอันนี้ติด เบตาดินเนาะเบตาดินนี่คือกับอันสร้างผิดในห่างขายของคนเหรออันสร้างผิดในห่างกายของคนเหาอมัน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 จะเป็นสีดับเนาะน้ำน้ำลานี่มันจะเปรียบเสมอกับเรียกของเหาที่ว่าอยู่ในห่างขายเ้าจะมาจดช็อใข้าิบงเอายอดเบตาดินไปใส่ทางทางข้ามแก้ียวหรือเนาะ ระว่างเกือดําเกือข้าวและมังหนาวเนะตัวได้ที่ดีกว่ากันตามา ใส่เกลือเกลือข้าวบนก่อนเนาะท่านผู้ชมเกลือข้าวใส่ไปเลยนี่อันนี้เกลือข้าวที่เรากินทุงมือเนาะท่านผู้ชมไม่นี้เราจะมาใส่มะนาวใส่มั่งหนาวลงไป ว่าอันซี่มันจะเปลี่ยนแปลงไปหน่อยได้เนาะมาลองดับก,ก,ก,กันเลยนนซี่มันจะโอ้จ,จังๆเลยนี่ไม่สนเดี๋ยวเดี๋ยวเ้าเน,นี้จะถึงได้นึมแล้วซี่มันหนาะถึงได้ไหง ้ันนี้มาฮอตไปเอกเขาเหีหยเนาะมาเจอมาลองใจเกลือดำเกลือดำฮิมาลัย

อันนี้เป็นเป็นจอกที่ว่าพระเอกของเขาานะพระเอกของเาก็คือเกลือดำนั่นเองเขาหลองใส่เกลือดำหนึ่งอํำจะออกเป็นซีข้าวเลยนี่แต่ว่าจอกนี้แม่เหาใช้มักหนาวจอกนี้จะจะเป็นเกลือข้าวธรรมดาเนาะทันสมเนาะ น้ำนี้กระเปียบเสมือนกับอันเลือดที่บาอยู่ในหางกายต้องเหาเนาะอันเกลือดำนี้มันจะไปช่วยเรื่องข้อการอนเปลี่ยนเปลี่ยนกดในหางกายให้ให้ให้เป็นด่างให้ให้ระวังกดกับด่างมีความส้มดุลกันเนาะนี่ท่านผู้ชม อันอันน้อันน้บุเมยียนการโฆษณาข้าเกือดำหรือวา่าโฆษณาแบบเป็นสินค้าให้กับท้องพายหนอะแต่ว่าทำเหมืองยักษ์มากซาติตให้ทานผู้ชมมูวา่าระวังเกลือดำเกลือข้าวมันมีความแตกต่างแันวไ,ได้อันส่วนเกลือชมพูนี้เราสามารถเอาไปุงแกง เป็นอาหารได้ปรงุรงแต่งใส่อาหารใด้แต่ว่ากินกินข้องเกลือดำกับเกลือสมพูนี้มันจะอ้ออาคลายๆเป็นอันกินข้องไข่เน่าเนาเนะแต่ว่าผู้ผู้ที่ว่าลองกินมาๆนี้จะทื่ว่ากล่นยากใน,นหนึ่งขันขันท้าว่าเากินไปโดนเรา กคือง่านเกินสบายแล้วนะครับผู้ชมเนาะ<ม>ฉันมาฮ<ม>อนนี่คำมันก็จบค,คลิปไปเียงเท่านี้ก่อนเนาะถ้าทานคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ประทาน็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครตให้กับคำเมืงเด้อเนาะเพื่อว่าเราจะบรได้ทานใะนคลิปต่อไปว่าทานผู้ชมจะมาเห็ดสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์แกทานผู้ชมแล้วได้ อย่าลืมกดไลค์ให้คำเมืองเดเดอร์ก็อขอบใจ